วัดที่ขึ้นชื่อในอยุธยานะครับ ใครมาวัดนี้นี่อย่าเที่ยวหยิบสมบัติหรืออะไรไปเลยครับ เพราะว่ามีประวัติครับ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ วัดกุฏิดาว
วัดกุฏิดาวถูกสร้างขึ้นในอยุธยาตอนต้นนะครับ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และมีความสวยงามมากครับ และยังมีเรื่องอาถรรพ์นี้นะครับ ในเรื่องเล่าว่ามีพระองค์เจ้าพระองค์หนึ่งครับ ซึ่งมีความโด่งดังเกี่ยวกับการขับรถแข่งอยู่ในทางยุโรปนะครับ ซึ่งพระองค์ท่านได้นำเครื่องมือที่ทันสมัยต่างประเทศ มาขุดเจาะ แต่ก็หาไม่เจอครับ บางคนก็เล่าว่าได้ยินเสียงสมบัติเคลื่อนที่ หลังจากที่กลับไปที่พัก พระองค์ท่านก็ได้ยินเสียงคนขุดดินตลอดเวลา จึงหาผู้ที่มีความเกี่ยวข้องที่เก่งกาจทางไสยเวทจึงเข้าฌานเจอเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ซึ่งมีรูปลักษณะเป็นนักรบโบราณที่ยืนไม่มีหัว และนี่เป็นเรื่องที่กล่าวขานจนโด่งดังถึงทุกวันนี้ครับ